สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าวันจะทำข้าวเหนียวแดงนะคะ ข้าวเหนียวแดงนี่ จะทำตอนตรุษไทยกับสงกรานต์นะคะ เป็นเทศกาลนะคะ ซาวข้าวเหนียวนะคะ ซาวธรรมดาค่ะ สองถึงสามน้ำก็ได้ค่ะ แช่ทิ้งประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงค่ะ หรือจะแช่ค้างคืนก็ได้นะคะ ตอนนี้ข้าวเหนียวกำลังถูกค่ะ โลละยี่สิบสามบาทนะคะ ที่ป้าซื้อค่ะ พอได้เวลาแล้วตั้งน้ำนะคะ ให้เดือดค่ะ นำข้าวเหนียวใส่หวดค่ะ มีหางกะทินะคะ ไม่หางกะทิก็น้ำเปล่าก็ได้ค่ะ ไว้พรมค่ะ จะไม่ใช้ข้าวเหนียวมูนนะคะ หัวกะทิค่ะ นึ่งข้าวเหนียวก่อนค่ะ นึ่งประมาณยี่สิบกว่านาทีนะคะ ข้าวเหนียวเยอะก็นึ่งนานค่ะ พอสุกแล้วพรมด้วยน้ำเปล่าหรือหางกะทิก็ได้ค่ะ ถ้าไม่พรมข้าวเหนียวจะแข็ง น้ำตาลจะรัดข้าวเหนียวแข็ง กินไม่ได้เลยนะคะ ป้าบอกอย่างนั้นก็แล้วกัน ทำแบบนี้จะนิ่มค่ะ ถ้าไปมูนก็ไม่ดีค่ะ ใช้ข้าวเหนียวมูนก็ไม่ดีนะคะ พรมแล้วกลับค่ะ ใช้พายเกลี่ยก่อนค่ะ พรมอีกครั้งนะคะ นึ่งต่อประมาณสิบนาทีค่ะ ข้าวเหนียวเยอะก็นึ่งนานค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ มีน้ำตาลปี๊บค่ะ ข้าวเหนียวหนึ่งโลน้ำตาลปี๊บหกขีดนะคะ ไม่ค่อยหวานค่ะ หัวกะทิสามถึงสี่ขีดค่ะ แบะแซหนึ่งขีดค่ะ มีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ค่ะ เกลือประมาณครึ่งช้อนค่ะ เคี่ยวหัวกะทิก่อนค่ะ เคี่ยวให้แห้งนะคะ หัวกะทิแห้งแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยค่ะ ถ้าข้าวเหนียวหนึ่งกิโลนี่ใช้น้ำตาลหกขีดนะคะ จะหวานไม่มากค่ะ ไม่หวานเจี๊ยบค่ะ เคี่ยวน้ำตาลไปเรื่อยๆค่ะ เคี่ยวจนเป็นสีนี้นะคะ เคี่ยวให้สีเข้มๆอยู่แบบนี้ค่ะ แล้วใส่แบะแซลงไปค่ะ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ค่ะ เพราะข้าวเหนียวมียางอยู่แล้ว ใส่แบะแซจะกวนง่ายขึ้นนิดนึงค่ะ ไวค่ะ ใส่ข้าวเหนียวลงไปเลยค่ะ ป้าอยากให้ลองทำดูนะคะ โลนึงก็ได้เยอะค่ะ กระทะนี้โลครึ่งค่ะ แล้วกวนไปกวนมาแบบนี้ค่ะ นี่ก็จะใช้ได้แล้วนะคะ กวนไม่นานค่ะ กวนไวค่ะ แบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะเนี่ยค่ะ พอเดี๋ยวเย็นเข้าจะแข็งตัวไปอีกค่ะ ตักใส่ถาดนะคะ ตัดเป็นชิ้นก็ได้ค่ะ แล้วมีงาคั่วโรยนะคะ จับข้าวเหนียวให้ดูนะคะเนี่ยค่ะ ใส่ถุงเล็กๆค่ะ งาโรยนะคะ แล้วนำไปทำบุญค่ะ ตรุษหรือสงกรานต์ก็ได้ค่ะ ลองทำดูนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามชมรายการ สวัสดีค่ะ